ประเด็นดราม่าอบจ.สงขลากรณีออกมาพูดบอกว่าอส.เปลืองข้าวนะครับล่าสุดได้มีการแถลงการขอโทษอส.ทุกคนนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีเจตนานะครับที่จะด้อยค่าอส.แล้วนักข่าวถามต่อว่าทำไมถึงสื่อสารไปแบบนั้นนะครับท่านบอกว่าการสื่อสารแบบนั้นนะครับเราเป็นนักเลงอส.ก็เหนื่อยนะครับมันเกี่ยวอะไรกันกับเป็นการเป็นนักเลงนะครับเพราะว่าคำพูดท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับพูดแบบนี้มันไม่เหมาะสมไม่ควรเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับนักข่าวถามว่ามีอะไรฝากถึงอส.ไหมท่านบอกว่ารักทุกคนนะครับรักอส.ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับมันอาจจะไม่จบแค่นี้ก็ได้เพราะว่าคำพูดของท่านถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่น่าจะพูดแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้านี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
เข้าขาก่อน
ได้
ใช่ไหมถ้าไม่เข้าขาก็ไม่ได้ ต้องสั่ง
อสโทรมาเมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ที่คลองหกแล้วครับ แต่จุดตำแหน่งอส
ใคร สส
อส
ส
ครับครับ
เนี่ยมันไม่เคยมาก่อนเลยกูเป็นนายกกูมาก่อนมันตั้งครึ่งชั่วโมง เนี่ยมันไม่เคยมาก่อนเลยกูเป็นนายกกูมาก่อนมันตั้ง ครึ่งชั่วโมง มันลำบาก แต่กำลังก็ไม่ใช่กำลังเรา
ใช่ครับ
กำลังของจังหวัดเนาะ
ยาวไปเลย
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนึ่งน้ำมีพร้อมนะ
พร้อมครับ
อสคุณบัญชาการเองเลยนะ
ครับ
ถ้าติดขัดเดี๋ยวโทรหาผมก็ได้โทรหาเลขาก็ได้
ได้
ถ้าอสมันยึกยักนะหรือมันมีปัญหานะ แล้วก็ถ้าอสมันยึกยักนะหรือมันมีปัญหานะ แล้วก็ กลัวเรื่องข้าวเปล่าที่ขอโทษนี่ กลัวเรื่องข้าวเปล่าที่ขอโทษนี่ ไหนอยู่ไหนที่บ้าน ไหนที่บ้านอ่ะ ไหนอ่ะ ตรงรถเดี๋ยวให้มา โอ้ยมานี่เลยมานี่เพราะอสต้องนำหน้า เอายกของกีดขวางออกพามาเลยพามาเลย เกณฑ์มาเลยเกณฑ์มาเลย โทรมาเลยนี่